สำหรับบัดนี้ ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ตอนนี้ไปก็ฟังเรื่องของ ท่านมหาสาวกต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องของอัครมหาสาวกคือพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร เป็นอันว่าเมื่อท่านสรทดาบส ท่านกล่าวกับสหายของท่านอย่างนั้น สหายของท่าน จึงได้กล่าวว่าพระพุทธอโนมทัสสี เสด็จมายังอาสมของท่านตั้งแต่เมื่อไร ท่านสรทดาบสก็บอกว่าเสด็จมาเป็นวันที่เจ็ดถึงวันนี้ แล้วก็เพิ่งเสด็จกลับ เมื่อพวกข้าพเจ้าจะทำสักการะกับพระองค์ตามกำลังของตนถ้าหากว่านี่หมายความว่าเพื่อนนะ เพื่อนบอกว่าเมื่อท่านมาใหม่บรรดาพวกข้าพเจ้าจะทำสักการะคือการบูชาพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอโนตมนัสสี ตามกำลัง เป็นว่าสมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมโปรดพวกข้าพเจ้าในวันนั้น ทุกๆคนเมื่อเวลาจบเทศนานี่ท่านสัทธาดาบสบอกว่าบอกไว้นะ บอกว่าเมื่อพระพุทธเจ้าท่านมา เราทำการสักการะแล้ว พระพุทธองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแสดงพระธรรมเทศนาโปรด ในเวลาที่จบพระธรรมเทศนาเว้นข้าพเจ้าคนเดียว นอกจากนั้นบรรลุอรหันต์ทั้งหมดแล้วก็บวชเสร็จแล้ว ข้าพเจ้าเห็นนิสภะพระนิสภะเถระอัครสาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีความปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกในศาสนาของพระพุทธเจ้ามีนามว่าพระสมณโคดม ซึ่งซึ่งจะทรงอุบัติขึ้นในโลกในอนาคตกาล แม้เธอก็จงตั้งความปรารถนาในตำแหน่งอัครสาวกที่สอง ในศาสนาในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้นเหมือนกันเพราะเราเป็นเพื่อนกัน ท่านสิริวัฒะจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่มีความคุ้นเคยกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายสิ้นเลย จะทำยังไงล่ะครับ ท่านสรทะจึงกล่าวว่าเรื่องที่จะทูลกับพระพุทธเจ้า เป็นภาระของข้าพเจ้าเอง ขอท่านจงจัดสักการะที่ยิ่งใหญ่ไว้เถอะ ท่านสิริวัฒะฟังคำของดาบสผู้เป็นสหายแล้ว ได้ทำสถานที่มีประมาณแปดการีต แม้แปดการีตเนี่ยท่านบอกการีตหนึ่ง มีมาตราวัดชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าการีต หนึ่งการีตเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าศอก หรือว่าหนึ่งเส้นกับสิบวา หนึ่งเส้นสิบวากับอีกหนึ่งศอก นี่หนึ่งการีตนะครับ หนึ่งการีตเท่ากับหนึ่งเส้นสิบวากับหนึ่งศอก แปดการีตก็เห็นจะต้องคูณกันด้วยแปดสิ แปดเส้นแปดสิบแปดวาแล้วก็แปดศอกอารมณ์เป็นวาก็แล้วกันนะรวมเอง ท่านกล่าวว่าได้ทำสถานที่ประมาณ แปดการีตโดยมาตราหลวง ที่ประตูเรือนของตนให้มีพื้นเสมอกัน แล้วเกลี่ยทรายโปรย ดอกไม้มีข้าวตอกเป็นที่ห้า อะไรบ้างก็ไม่รู้ ตอนที่ห้านี่เป็นข้าวตอก ให้ทำมณฑปมุงไปด้วยดอกอุบลสีเขียว ดอกบัวสีเขียวนะครับ ตกแต่งพุทธอาฏจัดอาสนะ บรรดาแก่ภิกษุทั้งหลายผู้เป็นบริวาร จัดสักการะและเครื่องต้อนรับเป็นไม่เป็นอันมาก ได้ให้สัญญาแก่ท่านสัทธาดาบส เพื่อประโยชน์แห่งการนิมนต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระนามว่าอโนมทัสสี สำหรับพระดาบสได้พาภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ไปที่อยู่ของท่านสิริวัฒกุดุมพีแล้ว ฝ่ายสิริวัฒกุดุมพีทำการต้อนรับ รับบาตรจากพระหัตถ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชิญเสด็จให้เข้าไปสู่มณฑป ถวายน้ำทักษิโนทก น้ำฉันนั่นแหละ แก่บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ซึ่งนั่งบนอาสนะที่ตกแต่งไว้ อังคาสหมายถึงเลี้ยงดู ได้ถวายด้วยโภชนะอันประณีตในเวลาที่เสร็จภัตกิจ นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขครองผ้ามีค่ามากแล้ว จึงได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความริเริ่มนี้ไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ แก่ตำแหน่งมีปริมาณน้อย ขอพระองค์จงทำความอนุเคราะห์โดยทำนองนี้สิ้นเวลาเจ็ดวัน ถ้าเล่นกันคนละเจ็ดนะครับ องค์สมเด็จพระภควันทรงรับแล้ว เขาคำว่าเขาหมายถึงท่านสิริวัฒะ เขายังมหาทานให้เป็นไปโดยทำนองนั้นนั่นแหละตลอดเจ็ดวัน ได้ถวายทานกันอยู่เจ็ดวัน ถวายบังคมองค์สมเด็จพระภควันแล้วจึงยืนประคองอัญชลี กราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้า สรทดาบทสหายของข้าพระองค์ปรารถนาว่า เราพึงเป็นอัครสาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใด ข้าพระองค์เพึงพึงเป็นอัครสาวกที่สองคือเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้นเหมือนกัน สมเด็จพระภควันทรงพิจารณาถึงอนาคตการ ทรงเห็นภาวะคือความสำเร็จแห่งความปรารถนาของเขา ยังได้ทรงพยากรณ์ว่าแต่นี้ล่วงไปหนึ่งอสงไขยยิ่งได้แสนกัป แม้ท่านก็จักได้เป็นอัครสาวกที่สองขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าพระสมณโคดม ท่านสิริวัฒะฟังคำพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาแล้ว ได้เป็นผู้มีความร่าเริงบันเทิงใจ แม้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงทำภัตตภัตตานุโมทนา คำว่าภัตตานุโมทนาก็หมายความอนุโมทนาในการอานิสงส์ของการถวายทานแล้ว พร้อมด้วยบริวารเสด็จไปยังวิหาร บรรดาภิกษุทั้งหลายนี้มีความปรารถนาที่เป็นอะไรเนาะ ที่เป็นบุตรของเราปรารถนาแล้วในครั้งนั้นอ๋อ เป็นอันว่าเมื่อกล่าวเรื่องนี้จบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงกล่าวกับบรรดาภิกษุทั้งหลายว่า ก็บุตรของเราคือโมคคัลลาและพระสารีบุตร เขาตั้งความปรารถนาในความเป็นอัครสาวกตั้งแต่สมัยนั้น ฉะนั้นเมื่อถึงเวลาแล้วเราจึงได้ตั้งท่านทั้งสองเป็นอัครสาวก จะถือว่าการแต่งตั้งนี้เป็นการเลือกหน้าซึ่งกันก็หาไม่ เพราะเป็นการแต่งตั้งเพื่อให้เป็นไปตามความปรารถนาที่ตนและตนบำเพ็ญแล้วตั้งใจไว้แล้ว เป็นว่าเมื่อองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วตรัสพระพุทธพจน์อย่างนี้ สองพระกสาวกถวายบังคมองค์สมเด็จพระชินสีห์ ทูลเล่าเรื่องอันเป็นปัจจุบันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ทั้งหมดว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ครั้งเมื่อข้าพระองค์ยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่ ได้ไปดูมหรสพบนยอดเขา ดังนี้แล้วเป็นต้นเล่าเรื่องเก่า จนถึงความแทงตลอดเป็นพระโสดาบันจากสำนักของพระอัสสชิเถระแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองนั้นไปยังสำนักของท่านอาจารย์สัญชัย ประสงค์จะนำท่านมาสู่บาทมูลขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค แจ้งว่าลัทธิของท่านไม่มีสาระ กล่าวอานิสงส์ในการมาที่นี่ แต่ว่าท่านสัญชัยได้ตอบว่าบัดนี้ชื่อว่าการอยู่เป็นลูกศิษย์ของบุคคลของเราไม่มี เราย่อมไม่เป็นเช่นกับการถึงความกระเพื่อมแห่งน้ำในตุ่มหมายความไม่หวั่นไหว เวลานี้เราเป็นอาจารย์แล้วเราจะเป็นลูกศิษย์ไม่ได้ว่ากันอย่างนั้นก็แล้วกัน เราไม่สามารถจะอยู่ในสำนักของใครได้ เมื่อข้าพระองค์บอกว่าท่านอาจารย์เวลานี้มหาชน มีมือถือวัตถุมีของหอมและระเบียบเป็นต้น จักไปบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจะเป็นอย่างไร ท่านอาจารย์สัญชัยก็ได้ตอบว่าก็ในโลกนี้คนฉลาดมีมากหรือว่าคนโง่มีมาก เมื่อข้าพระพุทธเจ้าตอบว่าคนโง่มีมาก ท่านจึงได้กล่าวว่าถ้าอย่างนั้น คนฉลาดฉลาดจักจงไปสำนักของพระสมณะโคดม พวกคนโง่จงมาสำนักของเราเธอทั้งสองจงไปเถอะไม่ปรารถนาจะมา ท่านกล่าวท่านกล่าวว่าในเมื่อท่านสัญชัยปริพาชกไม่ปรารถนาจะมาที่นี่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสอง จึงได้พาบริวารมาเฝ้าองค์สมเด็จพระมหามุนี เมื่อท่านทั้งสองกราบทูลแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงเมื่อได้ทรงสดับคำแล้ว จึงได้ตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัญชัยถือสิ่งที่ไม่มีสาระว่ามีสาระ และสิ่งที่มีสาระว่าไม่มีสาระ เพราะความที่ตนเป็นคนเป็นมิจฉาทิฏฐิคือมีความเห็นผิด ส่วนเธอทั้งสองรู้สิ่งที่เป็นสาระโดยความเป็นสาระ และสิ่งที่ไม่เป็นสาระไอ้สาระนี่แปลว่าประโยชน์นะแก่นสาร สาระนี่แปลว่าแก่นสารหรือประโยชน์ สิ่งที่อันไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ ละสิ่งที่ไม่เป็นสาระเสียถือเอาสิ่งที่เป็นสาระเท่านั้น เพราะความที่ตนเป็นบัณฑิตดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงพระพุทธภาษิตว่า ชนเราใด มีปกติรู้ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ และสิ่งในสิ่งที่ และเห็นในสิ่งอันเป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ ชนเรานั้นมีความดำริผิดชื่อว่า มีความดำริผิดเป็นโคจร หมายความว่าจิตนะเที่ยวไปในสิ่งที่มีความเห็นผิด โคจรนี่แปลว่าเที่ยวไปนะ ย่อมไม่ประสบสิ่งอันเป็นสาระคือประโยชน์ ชนเราใดรู้สิ่งที่เป็นสาระ โดยความที่เป็นสาระและสิ่งที่ไม่เป็นสาระโดยความที่เป็น โดยความไม่เป็นสาระชนเหล่านั้นมีความดำริชอบ เป็นโคจรย่อมประสบสิ่งที่เป็นสาระ เข้าใจไหมเนี่ย ท่านกล่าวว่าเมื่อจบพระธรรมเทศนาชนเป็นมากก็บรรลุมรรคผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้น พระธรรมเทศนาได้เป็นประโยชน์แก่บรรดาประชุมชนทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว ที่ผมมาสรุปให้จบตอนนี้ก็เพราะว่าเห็นว่าเหลือน้อยและเป็นฝาภาระที่มีประโยชน์ นี่พระพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส จงท่องจำให้ขึ้นใจนะ ว่าชนเหล่าใดมีปกติรู้ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระคือสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ว่าเป็นประโยชน์ อย่างกับบรรดาคนทั้งหลายที่ฟังธรรมอยู่ตลอดสี่เวลาต่อหนึ่งวัน ก็ยังเอาใจไปใส่กับสิ่งที่เป็นของเลว ไม่หาประโยชน์ใส่ตนนี่เป็นคติอันนี้ และเห็นในสิ่งที่เป็นอันเป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ เห็นของดีว่าเป็นของเลวไม่แยแสต่อพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ท่านกล่าวว่ามีความดำริผิด คิด ผิดตลอดเวลาหาประโยชน์ไม่ได้ ย่อมไม่ประสบสิ่งที่เป็นประโยชน์ ชนเราใดรู้สิ่งที่เป็นสาระโดยความที่เป็นสาระ และสิ่งที่ไม่เป็นสาระโดยความที่ไม่เป็นสาระชนเหล่านั้นมีความดำริชอบเป็นโคจร ย่อมประสบสิ่งที่เป็นสาระคือประโยชน์ เป็นอันว่าเราก็มานั่งคุยกันเรื่องนี้จบแล้ว ผมเห็นว่ามีประโยชน์เพราะเวลานี้เป็นปกิณกะเล็กๆน้อยๆในการแนะนำกัน หลักใหญ่เราให้กันไปแล้วทั้งหมด ผมกล้าท้าได้ว่าท่านไปเที่ยวตลอดประเทศไทยประเทศเจ๊กประเทศแขกไหนก็ตาม ที่จะมีคณาจารย์องค์ใดให้ความรู้ละเอียดละออทุกแง่ทุกมุมแบบนี้ผมกล้าท้าว่าไม่มีหรอก ท่านไม่มีใครก็สอนกันแบบนี้ทั้งทั้งที่เขาไม่สอนกันแบบนี้แต่ลูกศิษย์ทั้งทั้งท่านทั้งหลายเอาดีได้ ถ้าหากว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่รับฟังแบบนี้เอาดีไม่ได้ก็น่าสลดใจ นี่เราก็มาดูตัวอย่างกันนิดหนึ่งคุณเฉิดศรีสุขสวัสดิ์ณอยุธยา ภรรยาท่านพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์เจ้ากรมสื่อสารทหาร ท่านเป็นผู้หญิงนะ มีลูกแล้วก็มีหลานมีภาระที่จะต้องประพฤติปฏิบัติห่วงใยอยู่มาก แต่ได้ว่าน้ำใจของท่าน เมื่อปฏิบัติธรรมแล้ว มีอารมณ์ใสเป็นแก้วไม่มีความห่วงใยในร่างกายของตน เวลาที่ยังไม่ป่วยก็จิตตั้งไว้เฉพาะพระนิพพาน เวลาที่ป่วยอยู่จิตใจทรงสาระแก่นสารคิดว่าร่างกายเป็นของไม่ดี รำพึงรำพันฝันอยู่เสมอว่าเราต้องการพระนิพพานเป็นอารมณ์ ในเวลานี้เธอก็ตายไปแล้ว บุคคลประเภทนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าตายแล้วเหมือนกับคนที่ไม่ตาย หมายความว่าไอ้ตายในขันธ์ห้ามันตาย แต่ว่าจิตใจของเธอไม่ตายแน่ถ้าท่านจะถามว่าเฉิดศรีสุขสวัสดิ์หรือที่เราเรียกกันว่าอ๋อย ไปไหนผมไม่บอกท่านหรอก ไม่บอกท่านเพราะว่าท่านศึกษากันมามากแล้วติดตามกันเอาก็แล้วกัน เราจะต้องไปนั่งบอกอะไรกันในเมื่อวิชาความรู้พวกท่านเรียนมากกว่าผม เพราะว่าเมื่อเวลาผมเรียนมาผมก็ไม่ได้เรียนมากอย่างนี้ไม่ได้ฟังมากแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ค้นคว้ากันมาเอง ทีนี้แล้วก็ไปหนดูคำว่าเป็นสาระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่ได้หมายเอาฌานโลกี แล้วแค่ศีลบริสุทธิ์ ไม่ได้หมายเอาแค่จิตเป็นสมาธิแค่สมาบัติแปด ไม่ได้ที่เป็นสาระใหญ่ที่เรียกกันว่าอภิญญา แต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาถือเอาคำว่าสาระอันนี้ได้แก่ความเป็นพระอริยเจ้า ถ้าผมจะถามว่าพระโสดาเขาเป็นกันยังไงท่านตอบได้ทันที เพราะวัดของเรานี้ฟังกันจนชินรู้สึกว่าเป็นของเล็กเด็กเล่น แล้วก็เลยเล่นกันซะจนกระทั่งเห็นว่าไม่เป็นสาระก็ยังมีได้ ย้อนกันไปนิดหนึ่ง ว่ามันยากไหมถ้าเราจะเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันมีคุณอะไรบ้างหนึ่งสกายทิฏฐิ พระโสดาบันและพระสกิทาคามีเป็นผู้ทรงอธิศีล หมายถึงว่าทั้งสองระดับนี้มีศีลบริสุทธิ์อย่างเดียว เป็นอนุว่ามีจิตคิดอยู่ว่าเราจะต้องตาย ความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงคำนึงอยู่อย่างนี้เป็นปกติ แล้วก็มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าถ้าเราจะตายเราต้องหลีกเลี่ยงอบายภูมิให้ได้ จึงยอมรับนับถือพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่สนไม่ เรียกไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร เร่งรัดปฏิบัติศีลให้บริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่อาการเพียงเท่านี้เนี่ยขอรับเป็นพระโสดากับสกิทาคามี นี่ถ้าหากว่าอาการเท่านี้เราทำกันมาอะไรมันจะได้เพราะว่าถ้าทำกันจริงๆแล้วก็มันไม่เกินสิบห้าวันหรอก เพียงแค่มานั่งนึกไม่ประมาทในชีวิตหาความจริงของชีวิตว่าเราต้องตายแน่ หรือท่านคิดว่าท่านไม่ตายล่ะ คนคิดว่าไม่ตายก็เป็นคนเฮงเต็มที คนทุกคนมันต้องตายเขาตายให้เราเห็นสุนัขมัดเราเนี่ยตายไปไม่รู้กี่ตัวมันเกิดแบบเรามันก็ตายแบบเรา พระนี่สวดผีสวดศพกันอยู่ตลอดเวลาก็น่าจะรู้จักความตาย และท่านทั้งหลายที่รับฟังก็เหมือนกัน เมื่อความตายมันมีจริงชาติหน้ามีหรือไม่มีไม่สำคัญ เราคิดไว้เสมอว่าถ้าเราจะอยู่ก็อยู่อย่างคนดี ถ้าเราจะตายเป็นผีเราก็ต้องเป็นผีดี นี่เราจะดีได้ยังไงก็ยอมรับนับถือองค์คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรด้วยใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา แล้วก็เอาศีลรักษาศีลให้บริสุทธิ์เป็นการปิดกั้นอบายภูมิ นอกจากนั้นหวังจุดใหญ่ก็ได้แก่พระนิพพานเป็นอารมณ์ไม่นี่ไม่ยากเลย ไม่มีอะไรยากแต่เป็นของง่ายๆ ได้จิตใจของท่านหลายทรงอยู่แบบนี้แล้วไอ้ไปชุมนุมกันที่ร้านค้านะไม่มี ความจริงถ้าหิวอะไรไปฉันได้แต่ว่ารีบกลับเสีย ไม่ต้องไปปรึกษาหารือไปตักไปเตือนอะไรกันที่ร้านค้าที่นั่นมันไม่ใช่ที่ตักที่เตือนกัน มันไม่มีความจำเป็นเรื่องการบวชใครก็มีศรัทธาอยู่เขาอยู่เขาอยากจะสึกให้เขาสึกไม่ต้องไปห่วงใครเราห่วงตัวเราเป็นสำคัญทุกคนต่างคนต่างห่วงตัวเรามันก็หมดเรื่อง เป็นอันว่าคนถ้าหากว่าเขาสิ้นวาสนาบารมีไปดึงเขาอยู่นั้นมันเป็นโทษ ท่านจะเห็นว่าใครมาลาผมสึกที่ผมไม่เคยค้านสักคำ เวลาที่เขาจะบวชนี่ผมก็ไม่ได้ชวน เมื่อเขาบวชได้ศรัทธาเขาจะสึกด้วยการหมดศรัทธาเป็นเรื่องของเขาผมไม่ชวนบวชแล้วก็ไม่ชวนไม่แล้วก็ไม่ดึงไม่ให้สึก ท่านจะสังเกตได้ว่าใครมาลาสึกผมอนุญาตเลย ผมไม่ประวิงจิตใจของใครผมถือว่าพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของจิตใจโดยเฉพาะ ถ้าทุกคนต่างคนต่างระมัดระวังตนเองไม่มีใครต้องเตือนใคร เพราะมันต่างคนต่างดี นี่ความจริงกันเป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามีนี่มันของเล็กๆนะไม่ใช่ของใหญ่ จำกันได้หรือเปล่าฟังกันอยู่เสมอ แล้วถ้าเป็นพระอนาคามีให้เราบทเวลาแค่สิ้นหนึ่งพรรษานี่ ถ้าเราเอาจริงเอาจังพระอนาคามีก็เป็นของไม่ยาก ยากตรงไหนเราเรียนกันมาแล้ว กายคตานุสติอสุภกรรมฐาน ถ้าในมหาสติปัฏฐานสูตรก็ปฏิกูลสัญญา ก็เป็นอันเดียวกัน อันนี้พิจารณาไว้เสมอๆเปรียบเทียบหาความจริง เห็นว่าร่างกายของคนเต็มไปด้วยความสกปรกโสมมมันสกปรกจริงๆข้างในแล้วสกปรก ข้างนอกเขาหลอกตาเราก็รู้ และใช้อารมณ์อย่างนี้กดอารมณ์จริงๆเพราะความเป็นพระโสดาทรงตัวเป็นอนาคามีก็ไม่คงเป็นของไม่ยากเพราะจิตมันใกล้ และตัดเข้าไปถึงทรงพรหมวิหารสี่หรือว่ากสิณสี่และกสิณอย่างสี่อย่างใดอย่างหนึ่ง ในแบบมีให้จิตมันทรงตัวมันก็ตัดโทสะได้ เมื่อตัดกามฉันทะก็ตัดโทสะได้ก็เป็นพระสกิอันพระอนาคามีมันก็ของไม่ยาก ยากอะไรเอาจริงนะไม่ยากไอ้ที่ยากเพราะไม่เอาจริงกัน พอเป็นพระอนาคามีแล้วถ้าจะเป็นพระอรหันต์ยิ่งเป็นของเล็กใหญ่ เราล้มช้างได้เราไล่มดเป็นของไม่ยากรูปราคะอรูปราคะ คิดหาความจริงว่ารูปฌานและอรูปฌานนั้นมันยังไม่ถึงนิพพาน เราต้องไม่เกาะติดในรูปฌานและอรูปฌานแต่ไม่ใช่ทิ้ง ใช้รูปฌานและอรูปฌานเป็นกำลังใจใหญ่เพื่อเข้าไปถึงความเป็นอรหันต์ ตัดมานะกิเลสความถือตัวถือตนเสีย ไปถือมาทำไมมันตายมันเน่ามันเร็วเนี่ย และตัดอุทธัจจะอุทธัจจะตัวฟุ้งซ่านตัวนี้ก็เรียกว่าแหมแค่นี้ก็สบายแล้ว แค่นี้ก็โก้แล้วไม่เอา คิดว่าถ้ามันจะเสร็จได้ถึงอรหันต์ในชาตินี้เราต้องทำให้ได้วันเวลาจะปล่อยให้ล่วงไป วิธีวินาทีหนึ่งในชีวิตเราจะไม่คิดในอารมณ์ของอกุศลจิตมุ่งมั่นเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ และอวิชชาตัดด้วยกามฉันทะและปฏิฆะและกราคะ ฉันทะกับราคะ คือคิดไว้เสมอว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันก็ไม่ดี เป็นเทวดาก็ไม่ดีเป็นพรหมก็ไม่ดีเพราะอะไร เพราะยังมีภาระที่จะต้องปฏิบัติสิ่งที่เราต้องการก็คือโมกขธรรม ทำเป็นเครื่องพ้นจากการประพฤติปฏิบัติในกฎใดๆทั้งหมด ตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตเองทรงตรัสตรัสรู้แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าถ้าจิตของเราเข้าถึงที่สุดมันพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายปราศจากความทุกข์มีแต่ความสุขส่วนเดียวคือพระนิพพาน ถ้าจิตใจของเรามุ่งมั่นอย่างนี้มันก็เป็นของไม่ยากนี่ความจริงมันไม่มีอะไรยากถ้าเราจริงกัน ถ้าเราท่านหลายมองดูเวลาก็หมดเสียแล้วนี่เทปจะหมดหน้า ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจรักษาธรรมสาระไว้ให้ดี ถ้อยคำใดที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงสอนสิ่งใดที่ห้ามอย่าทำ สิ่งใดที่สนับสนุนทำเอาชีวิตเข้าแลก อย่าเราบวชเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาอย่าให้ขายหน้าสตรี ผู้หญิงแต่เขาดีก็เราเราก็สวยเอาละสำหรับต่อนนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรสวัสดี